สวัสดีค่ะ พี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณได้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ วันที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะพี่น้องก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่หนึ่งก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ
ขอปิดไฟได้บ่
ค่ะพี่น้องคะมาดูวันที่หนึ่งก่อนนะคะพี่น้อง วันที่หนึ่งนะคะ จะให้เด่นรอบเช้าแปดและหกเด่นรอบบ่ายหนึ่งและ เจ็ดนะคะพี่น้องคะ รอบเช้านะคะ บนมาเจ็ด แปด หนึ่งล่างแปด สามนะคะพี่น้องเข้าคู่ตัวเด่นนะคะแปด หนึ่ง หนึ่ง แปดนะคะแล้วก็แปด สาม อีกหนึ่งคู่นะคะเด่นรอบบ่ายใจให้หนึ่งและเจ็ด บนมาเจ็ด เก้า เก้าล่างหนึ่ง เก้านะคะพี่น้องเจ็ดมาหลักร้อยนะคะเข้าคู่หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่งนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะพี่น้องคะ มาต่อนะคะต่อวันที่สองค่ะ วันที่สองนะคะพี่น้องคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่ สี่และแปดนะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะสี่แปด สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ศูนย์ค่ะ แปดนะคะแปดสอง แปดหก แปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดเก้า แปดสามนะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ สองและหกนะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะสองนะคะสองสี่ สองแปด สองเจ็ด สองเก้า สองหนึ่ง สองศูนย์ หกค่ะพี่น้องหกสี่ หกแปด หกสอง หกเจ็ด หกเก้า หกหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ ชอบหรือเปล่านะคะ พี่น้องคะชอบก็ตาม ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องคะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะสี่แปดสองหกค่ะ สี่แปดสี่สองสี่หกนะคะ แปดค่ะพี่น้องแปดสองแปดหก สองด้านล่างนะคะสองสี่สองแปด หกค่ะหกสี่หกแปดหกสองนะคะพี่น้องคะชอบหรือเปล่านะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวัน คือเลข สี่และเลขเก้าส่วนเบิ้ลประจำวันไม่มีเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วตาหมักด้วยค่ะพี่น้องค่ะวันนี้สี่หลายตัวนะคะเพราะว่า มันคือเลขเด่นประจำวันใจก็จับตามความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ใจก็จะเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณได้หลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ